สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ครู kahlong Thipphachai ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดปากอ่าว ยานสาครวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง วันนี้คุณครูมานำเสนอ ในเรื่องชนิดของคำเรื่องคำบุพบทนะคะ ในส่วนของคำบุพบทนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูความหมายของคำบุพบทซะก่อน ว่าคำบุพบทคืออะไร เป็นอย่างไรนะคะคำบุพบท ความหมายของคำบุพบทนะคะก็คือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยค เพื่อให้เรารู้ว่าคำหรือประโยคที่มันอยู่หลังบุพบทนั้นน่ะมันมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคำหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอย่างไรนะคะ หน้าที่ของคำบุพบทนะคะเป็นคำที่ใช้นำหน้าคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษนะคะบุพบทนำหน้านะคะหรือนำหน้าประโยคก็ได้ซึ่งมันจะทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำให้ต่อเนื่องมีความสัมพันธ์กันนะคะประเภทของคำบุพบทเนี่ยแบ่งได้เป็นหกประเภทด้วยกันนะคะอันแรกคือคำบุพบทบอกตำแหน่ง บอกเวลา บอกความเป็นเจ้าของ บอกที่มาหรือสาเหตุ บอกความมุ่งหมาย และก็บอกความเกี่ยวข้องนะคะคำบุพบทที่บอกตำแหน่งเนี่ยก็ได้แก่คำว่าใต้ บน ริม ชิด ใกล้ ไกล ที่ นอก ใน ลักษณะนี้เป็นการบอกตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นผมมีกล้องถ่ายรูปอยู่ในกระเป๋าคำว่าในเป็นบุพบทบอกตำแหน่ง ว่ามันอยู่ตรงไหน ตำแหน่งของกล้องอะค่ะ เรานั่งเล่นชิงช้าที่สวนสาธารณะ ที่ก็เป็นคำบุพบทที่บอกตำแหน่ง เด็กๆนั่งบนหลังคุณพ่อคำว่าบนก็เป็นคำบุพบทที่บอกตำแหน่งให้รู้ว่าเด็กๆนั่งตรงไหนนะคะชนิดที่สองก็คือคำบุพบทบอกเวลา ก็ได้แก่คำว่าแต่ ตั้งแต่ ณ เมื่อ จน จนกระทั่ง อันนี้คือเป็นคำที่บอกเวลานะคะฉันอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กจนโตคำว่าตั้งแต่ก็เป็นการบอกเวลาว่าเขาอ่านตั้งแต่ไหนถึงไหนนะคะเมื่อวันเสาร์ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนคำว่าเมื่อก็เป็นคำบุพบทที่บอกเวลา เราทำงานบ้านจนกระทั่งดึก คำว่าจนกระทั่ง เป็นคำบุพบทที่บอกเวลา ชนิดที่สามก็คือคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ บอกความเป็นเจ้าของ เช่นคำว่าแห่ง คำว่าของ ญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งความฝัน อันนี้คือคำว่าแห่งเป็นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ แตงโมชิ้นนี้เป็นของฉัน คำว่าของก็เป็นคำบุพบท ครอบครัวของเราอบอุ่นมาก คำว่าของก็เป็นคำบุพบทเช่นกันนะคะ ชนิดที่สี่ก็คือคำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุ ก็ได้แก่คำว่าด้วย โดย เพราะ เหตุ จาก อันนี้คือเป็นคำที่บอกที่มาหรือสาเหตุ ฉันมีความสุข เพราะได้ทานอาหารฝีมือแม่ คำว่าเพราะก็เป็นคำบุพบท ที่บอกที่มาว่าเขามีความสุข เพราะอะไร เพราะเขาได้รับประทานอาหาร โดยฝีมือของคุณแม่เขา เราได้ของเล่นมาจากคุณยาย จากก็เป็นคำบุพบทนะคะ คุณพ่อเดินทางโดยเครื่องบิน คำว่าโดยก็เป็นคำบุพบท ชนิดที่ห้าก็คือบุพบทบอกความมุ่งหมาย ก็ได้แก่คำว่าเพื่อ ต่อ แก่ แด เฉพาะ แล้วก็สำหรับ อันนี้คือบอกความมุ่งหมาย แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก คำว่าเพื่อเป็นคำบุพบทที่บอกความมุ่งหมาย ว่าแม่ทำทำงานทุกอย่าง หรือทำอะไรทุกอย่างนี่เพื่อลูก โดยมีจุดมุ่งหมายว่าเพื่อลูก ของขวัญชิ้นนี้สำหรับคุณตา สำหรับก็เป็นบุพบทบอกความมุ่งหมาย ครูถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน คำว่าแก่ก็เป็นบุพบทที่บอกความมุ่งหมาย ชนิดที่หกคือคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง ได้แก่คำว่าโดย ด้วย อัน ตาม จาก แล้วก็กับ อันนี้คือบอกความเกี่ยวข้องนะคะ คำพวกนี้ ตัวอย่างเช่น ฉันชอบอ่านนิทานกับนิยายนะบอกความเกี่ยวข้องกันว่าอ่านหนังสือสองอย่างนะ สิ่งที่เขาชอบคือนิทานกับนิยาย ผมปั้นดินน้ำมันตามคำสั่งของพี่สาวนะคะ ตามก็เป็นคำบุพบท พ่อหั่นหัวหอมด้วยมีด ด้วยก็เป็นคำบุพบทเช่นกัน นะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะในสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เรื่องคำบุพบท เด็กๆอย่าลืมนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัด ทบทวนบทเรียน ตามใบงาน สิ่งที่ครูมอบหมายให้ แล้วก็ฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะเข้าใจชนิดของคำชนิดนี้ยิ่งขึ้น เข้าใจหน้าที่ เข้าใจความหมายของมัน หรือว่าสิ่งที่มันจะต้องทำให้เราได้รับเรียนรู้มากขึ้น ต้องฝึกเยอะๆ ทบทวนบ่อยๆ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ